คุณผู้ชมครับ มีใครในนี้เนี่ยที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าติดตามแอนิเมชันจากช่องเวอร์แลนด์อยู่บ้างไหมยกมือขึ้นหน่อยดิ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยทางเวอร์แลนด์เขาก็มีข่าวดีนะครับ จะบอกว่าข่าวดีหรือเปล่าก็พูดได้ไม่เต็มปากนะ แต่เอาเป็นว่าทางเวอร์แลนด์เนี่ยเขาได้มีการประกาศเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ของเขานะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Skibidi Toilet เลยนะ เป็น original ของเวอร์แลนด์โดยแท้ true ซึ่งซีรีส์เรื่องนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า VoidStorm นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของการทำสงครามอีกแล้วนะระหว่างชาวมนุษย์โลกนะกับพวกสัตว์ประหลาดที่มาจากต่างมิตินะครับอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับ Solo Leveling เลยนะซึ่งก็ส่วนตัวเนี่ยแอบเป็นห่วงอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นนะว่า animator สายส้วมที่ผันตัวไปทำซีรีส์เป็นของตัวเองเนี่ยเขาจะไปกันรอดสักรายนะครับแทบไม่มีเลยนะไม่ว่าจะเป็น SCP Squad ของคุณ Monster Up ใช่ไหมซึ่งยอดวิวเนี่ยก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับตั้งแต่วันเปิดตัวใช่ไหมดูทรงไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะเป็น The Invasion Series ซึ่งเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของ Spider-Man เนี่ยก็ดูเหมือนจะไปไม่รอดนะแถมตอนนี้เนี่ยตัวของพี่แกเองก็เจอดราม่าครั้งใหญ่นะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาทำ The Invasion Series ต่ออีกหรือเปล่านะซึ่งมันก็พูดยากนะครับว่าซีรีส์เรื่องใหม่ VoidStorm ของคุณเวอร์แลนด์เนี่ยเขาจะไปรอดหรือเปล่านะแต่จากที่ดู teaser เนี่ยมันก็มีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะมันมีตัวละครฝ่ายมนุษย์เนี่ยที่เป็นตัวละครหลักหลายตัวอยู่นะแถม character ของตัวละครแต่ละตัวก็ดูโดดเด่นนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะก็คือหุ่นยนต์ยักษ์นะครับที่ถูกใส่เข้ามาเพิ่มความ hype ให้กับคนดูนะอารมณ์เหมือนแฟนๆ Skibidi Toilet มองเห็นไททันตัวเองอ่ะประมาณนั้นเลยครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ teaser ไปพร้อมๆกันนะแล้วส่วนคำถามที่ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะปล่อยให้เราดูเมื่อไหร่หรือจะเป็นคำถามที่ว่า The Skibidi War เนี่ยทางคุณเวอร์แลนด์จะยังทำต่อหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันในท้ายคลิปนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราไปวิเคราะห์วิดีโอตัวอย่างของซีรีส์เรื่องใหม่ VoidStorm กันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมีความน่าสนใจน่าติดตามมากแค่ไหนกันเชียวนะ เอาเลยครับคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่ทางเวอร์แลนด์ได้ใส่เอาไว้ใต้คลิปหน่อยนะเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับตัวซีรีส์ VoidStorm นะครับซึ่งโลกของ VoidStorm เนี่ยไทม์ไลน์มันถูกตั้งเอาไว้ในปี 1999 นะครับในขณะนั้นเนี่ยมนุษยชาตินะกำลังยืนอยู่บนจุดสูงสุดนะครับของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ซึ่งนั่นเนี่ยก็ได้รับแรงขับเคลื่อนมาจากเหตุการณ์หายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้เปลี่ยนแปลงโลกมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1970 นะครับที่ในช่วงนั้นเนี่ยบนโลกนะมันดันเกิดรอยแยกระหว่างมิติที่ได้ปลดปล่อยอาณาจักรจากต่างโลกเข้ามาสู่โลกของเรานะครับซึ่งมนุษย์เรียกมันว่า The Void แล้วหลังจากการมาของ The Void เนี่ยมันก็ทำให้มีสัตว์ประหลาดใช่ไหมที่ผุดออกมาจากประตูมิติแล้วมาถล่มโลกนะครับแต่ว่าทางมนุษยชาติเองเนี่ยเขาก็มีองค์กรที่มีชื่อว่า Guardian Program นะซึ่ง สมาชิกขององค์กรเขาเนี่ยก็ได้อุทิศชีวิตของพวกเขาเพื่อปกป้องโลกจากภัยคุกคามที่ไม่สิ้นสุดจาก The Void นะครับแล้วในขณะเดียวกันนั้นก็พยายามค้นหาความจริงเบื้องหลังการกำเนิดของ The Void เพื่อหาทางยุติความหวาดกลัวที่นำมาสู่มนุษยชาตินะครับซึ่งนี่ก็คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรีส์ VoidStorm นะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะถึงแม้ว่าไทม์ไลน์บนซีรีส์เนี่ยปีปัจจุบันของเขาจะเป็นปี 1999 ใช่ไหมแต่ว่าเทคโนโลยีหรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยมันล้ำสมัยเป็นอย่างมากเลยนะมันออกแนว cyberpunk นะครับเพราะว่าหลังจากการปรากฏของ The Void เนี่ยนอกจากสัตว์ประหลาดจะโผล่มาบุกโลกแล้วใช่ไหมทางมนุษย์เนี่ยก็ได้ใช้ประโยชน์จากการมาของ The Void เช่นกันนะทำให้เทคโนโลยีณขณะนั้นเนี่ยมันก้าวหน้าไปไวมากๆนั่นเองนะครับถึงแม้จะเป็นปี 1999 เนี่ยก็ดูล้ำสมัยกว่าปีปัจจุบันที่พวกเราอาศัยกันอยู่ซะอีกนะครับผมซึ่งจากคลิปวิดีโอตัวอย่างของซีรีส์ VoidStorm เนี่ยจากที่ผมสังเกตนะในตัวคลิปเนี่ยจะมีการเปิดเผยกลุ่มตัวละครทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือ Guardian Program ใช่ไหมองค์กรของมนุษย์ที่คอยจัดการกับสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจาก The Void นะซึ่งสมาชิกของ Guardian Program จากคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละคร 4 ตัวนี้เลยนะแล้วในแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มี character ชัดเจนมากๆเลยนะครับเริ่มกันจากพี่เสื้อแดงก่อนเลยนะที่ใน teaser เนี่ยคำพูดทั้งหมดนะครับก็เป็นคำพูดของพี่เสื้อแดงคนนี้นี่แหละครับโดยที่ตัวของพี่แกเนี่ยจะเป็นหนุ่มออกทรง bad bad นะผมครึ่งหนึ่งเป็นสีขาวนะครับผมอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีออกดำๆนะครับมาพร้อมกับอาวุธปืนพกและดาบคาตานะนะครับซึ่งดูจากหน้าตาของพี่แกแล้วเนี่ยที่ครึ่งหนึ่งนะก็กลายเป็นเนี่ยไซเบอร์ไปซะแล้วนะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้าของทีมทีมนี้ก็เป็นได้นะคนถัดไปครับแม่สาวผมขาวที่มาพร้อมกับปืนใหญ่อาร์มสตรองนิโออาร์มสตรองนะครับผมปืนโคตรใหญ่แล้วดูจากร่างกายของเธอเนี่ยขาข้างหนึ่งก็น่าจะกลายเป็นเนี่ยเป็นเครื่องจักรไปซะแล้วนะครับเป็นขาเหล็กใช่ไหมแล้วหากดูจากอาวุธของเธอเนี่ยแน่นอนเลยว่าเธอก็น่าจะเป็นพลซุ่มยิงให้กับทีมทีมนี้นะครับผมถัดไปเนี่ยก็คือแม่สาวพลังจิตผมดำคนนี้นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีพลังเหนือธรรมชาติอยู่คนเดียวเลยนะครับแถมร่างกายของเธอเนี่ยก็ไม่มีการติดตั้งเกียร์หรืออุปกรณ์เสริมของยุคยุคนั้นเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์เพียวๆที่มีพลังจิตนะครับซึ่งพลังจิตของเธอเนี่ยผมคาดว่าเธอน่าจะได้รับมาจาก The Void อย่างแน่นอนนะครับแถมเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่สามารถบินได้เว้ยโดยใช้พลังจิตนะครับแล้วผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในทีมทีมนั้นอย่างแน่นอนนะอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับวานด้าที่อยู่ในจักรวาลมาเวลใช่ไหมให้ feel เดียวกันเลยนะครับแล้วดูพลังที่เธอปล่อยออกมาดิปามโอ้โห ลำแสงทำลายนี่แบบกระจุยกระจายอะสัตว์ประหลาดใช่ไหมและผมก็มั่นใจมากๆเลยนะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันต้องกลายเป็นตัวปัญหาสักตอนใดก็สักตอนหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วส่วนตัวละครตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือพี่เบิ้มที่ไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นหุ่นยนต์กันแน่นะเพราะว่าปกปิดมิดชิดไม่เห็นหน้าตามนุษย์หรือผิวหนังอะไรเลยนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ารูปร่างใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมก็น่าจะใช้กำลังเป็นหลักนะครับเป็นตัวแท้งหลักของทีมนั่นเองนะมีอาวุธเป็นค้อนขนาดใหญ่ใช่ปะแล้วดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวนี้จะตกคนดูได้เร็วที่สุดนะครับมันดูน่ารักดีเนาะหน้าตาของเขานะครับซึ่งทั้ง4ตัวละครนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นสมาชิกของ Guardian Program นั่นเองนะตัวละครในกลุ่มแรกที่ผมพูดถึงนะครับแล้วต่อไปนะครับกลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มที่หลุดออกมาจาก The Void นะครับซึ่งก็จะเป็นพวกสัตว์ประหลาดปีศาจตัวบิ๊กเบิ้มนะซึ่งจากคลิปตัวอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะว่ามันอาจจะมีตัวการที่อยู่เบื้องหลังของการเกิด The Void นะครับยกตัวอย่างเช่นฉากหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นกับหน้าตัวละครที่คล้ายๆกับเบอร์พวกสัตว์ประหลาดนะที่มีดวงตาสีแดงข้างหนึ่งสีม่วงข้างหนึ่งนะครับซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยมันอาจจะเป็น last boss ที่อยู่ใน The Void ก็เป็นได้นะแล้วถัดไปครับกลุ่มที่3เนี่ยก็คือกลุ่มตัวละครกลุ่มนี้เลยนะครับซึ่งดูจากรูปร่างหน้าตาแล้วเนี่ยเจ้าพวกนี้นะครับมันใส่หน้ากากคล้ายๆกับภาพโปรไฟล์ของเวอร์แลนด์เลยนะหน้ากากกันแก๊สอะใช่ไหมแต่ว่ายังฟันธงไม่ได้นะว่ากลุ่มตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนดีหรือเปล่าหรือไม่อาจจะเป็นคนร้ายก็ได้นะเพราะดูจากโงเฮงแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นกับกองเศษเงินที่กองเป็นฟ่อนๆอยู่ตรงพื้นด้านหลังนะและแน่นอนเลยครับกลุ่มตัวละครที่ชอบเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมักจะไม่ใช่คนดีเป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งนี่ก็คือกลุ่มตัวละครทั้ง3กลุ่มที่เราได้เห็นกันไปจากคลิปตัวอย่าง VoidStorm นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งตัวละครที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือหุ่นยนต์กันดั้มตัวนี้เลยนะซึ่งดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยหลุดมาจากกันดั้มชัดๆนะครับแต่ว่าดูจากจังหวะเปิดตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยพี่เกก็น่าจะอยู่ฝั่งคนดีไหมเหมือนจะออกมาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจาก The Void นะครับแต่ใดๆเลยเนี่ยคือหุ่นยนต์ตัวนี้มันโคตรเท่มากเลยอ่ะมันสนอง need เด็กหนวดอย่างผมเป็นอย่างมากเลยนะแถมหน้าตายังเหมือนกันดั้มอีกนะครับซึ่งในซีรีส์นี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ามันไม่ได้มีแค่หุ่นยนต์ตัวนี้ตัวเดียวอย่างแน่นอนนะเพราะว่าในฉากแรกของคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เท่าบ้านไหมแน่นอนเลยว่ามันต้องมีตัวอื่นอย่างแน่นอนนะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับและส่วนใครที่เป็นทาสแมวเนี่ยในซีรีส์เรื่องนี้เขามีน้องแมวด้วยนะซึ่งก็น่าจะเป็นน้องแมวของพี่เสื้อแดงคนนี้นี่แหละครับน้องแมวก็ดูน่ารักใช่หยอกนะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยข้อมูลที่เราได้กันมาจากคลิปตัวอย่างคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วส่วนกำหนดออกฉายของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับผมก็จะเป็นเนี่ยเดือนมีนาจนถึงสิงหาคมนะครับแล้วส่วนใครนะครับที่เป็นกังวลนะว่าจะได้ดู Skibidi War จากเวอร์แลนต่ออีกหรือเปล่าเนี่ยทางคุณเวอร์แลนก็ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วนะครับว่าซีรีส์เรื่องนั้นเนี่ยจะคงทำอยู่ต่อไปนะครับแต่ว่าอาจจะมาช้าบ้างเล็กน้อยนะเพราะว่าต้องแบ่งเวลาไปทำซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็สบายใจได้เลยนะว่า The Skibidi War ของคุณเวอร์แลนเนี่ยก็คงยังต้องดำเนินต่อไปนะครับซึ่งนี่ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งหมดจากช่องเวอร์แลนนะแฟนๆคนไหนเนี่ยดูแล้วคิดเห็นกันอย่างไรนะครับคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนในคลิปนี้เนี่ยผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ